สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำกระโปรงสั้นต่อที่สะโพกบนนะคะ ปิดเกล็ด แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นจีบทวิตนะคะ ให้เตรียมแพทเทิร์นมาตรฐานของกระโปรงค่ะ ทั้งชิ้นหน้าและก็ชิ้นหลัง กดรอยออกมานะคะ ดิฉันจะทำให้ดูในผ้าสีดำนะคะ จะได้ดูเส้นได้ชัด กำหนดความยาวตามต้องการเลยค่ะ ในส่วนของเกล็ด ถ้าใครมีสองเกล็ดกระโปรงตัวนี้จะใช้แค่เกล็ดเดียวนะคะ แล้วก็หาจุดกึ่งกลางค่ะ แล้วก็สร้างเกล็ดใหม่นะคะ ถ้าเอวเจ็ดสิบหารสี่ก็เท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็บวก สองเซนติเมตร เป็นเส้นเกล็ดนะคะ ความยาวเกล็ด สิบเซนติเมตร แล้วก็จากจุดข้างตัวนะคะ เราจะโค้งจากจุดนี้นะคะ กระโปรงด้านหน้าให้วัดต่ำลง สองเซนติเมตร แล้วก็โค้งนิดๆค่ะ ใครมีไม้บรรทัดโค้งก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งเลยค่ะ แล้วเราจะแบ่งเป็นชิ้นๆเพื่อที่จะแทรกกระดาษนะคะ กระโปรงตัวที่ดิฉันทำก็จะ มีความยาว ยี่สิบสี่ เซนติเมตร จะแทรกทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ก็จะ ห่างชิ้นละ หกจุดห้า เซนติเมตร ชิ้นสันทบ เวลาวางก็วางสันทบ ในส่วนของ ชิ้นนี้ที่แทรกกระดาษนะคะ ถ้าชิ้นนี้ หกจุดห้า เซนติเมตร ชิ้นนี้ก็จะได้ประมาณสัก สี่ เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าเวลาวางสันทบก็จะออกมาประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนติเมตร ใหญ่กว่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ตีเส้นลงมานะคะ ความบานของกระโปรงจะตีออก ห้า เซนติเมตร จากจุดสะโพกบนก็ตีลงมาเลยค่ะ ชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันนะคะ หาเกล็ดวางกึ่งกลางนะคะ ความยาวของเกล็ด สิบเอ็ด เซนติเมตร แล้วก็ตีออก หนึ่ง เซนติเมตร ด้านละ หนึ่ง เซนติเมตร แล้วก็กลางตัวกระโปรงหลังก็วัดลงสองเซนติเมตร แล้วก็โค้งจาก จุดนี้ ในส่วนนี้เราจะตัดค่ะ ความบานของกระโปรงก็เท่ากับห้าเซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้าค่ะ แล้วเราต้องปิดเกล็ดนะคะ ปิดเกล็ดแล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ โค้งเส้นใหม่ที่แนวเอว ก็ให้วัดต่ำลงสักครึ่งเซนติเมตรนะคะ แนวกลางตัวหน้าค่ะ ก็ให้วัดลงครึ่งเซนติเมตรนะคะ ชิ้นหลัง ปิดเกล็ด แล้วก็โค้งเส้นใหม่ ด้านหลังก็วัดลงครึ่งเซนติเมตรค่ะ ในส่วนของ ก็ทำเหมือนชิ้นหน้านะคะ ให้แบ่ง ได้ยี่สิบสามนะคะ ชิ้นหลังจะเล็กกว่านิดหนึ่ง ก็แบ่ง จากข้างตัวมา ก็ให้แบ่งมาประมาณ หกจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะเล็กนิดหนึ่งค่ะ แต่ว่าเวลาวางสันทบถึงกว้างกว่า หกจุดห้า เซนติเมตรก็ไม่เป็นไรค่ะ กระโปรงตัวนี้จะใส่ซิปข้างนะคะ เมื่อทำได้แบบนี้มาดูเวลาตัดแล้วก็แทรกกระดาษนะคะ ดิฉันจะสาธิตแค่ชิ้นหน้านะคะ เพราะว่าชิ้นหลังก็ทำเหมือนกัน ในกระดาษเราก็ ปิดเกล็ดเอวนะคะ ให้เราตัดออกมานะคะ ในส่วนของทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง เพราะว่าเราต้องมาต่อกันค่ะ ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปิด เส้นเกล็ดเรียบร้อย แล้วก็จัดแทรกกระดาษ เราก็ตัดออกมานะคะ จะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ชิ้น ทุกๆชิ้นที่แทรกกระดาษนะคะ จะใช้ สิบหก เซนติเมตร แล้วก็พับลงมาครึ่งหนึ่งก็จะได้ แปด เซนติเมตรนะคะ แล้วก็โค้ง ให้เหมือนกับตอนที่ว่ายังไม่ได้ตัดนะคะ เมื่อนำมาประกอบกันนะคะ ก็จะได้ เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ ในส่วน ในส่วนปลายนี้ก็จะบานออก ในส่วนนี้เราก็ด้านบนเราก็จะเก็บนะคะ เวลาเรา เข้ามาเข้าตัวกัน จะบานแค่ปลายค่ะ และเวลาวางเราก็วางสันทบ จะเป็นกระโปรงที่น่ารักค่ะ ส่วนชิ้นหลัง ก็ทำเหมือนกับชิ้นหน้านะคะ หลักการเดียวกันค่ะ ก็แทรก สิบหก เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ชอบใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีค่ะ